ในวันนี้นะคะบูธของธนาคารกรุงเทพเราก็มีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่จะมาตอบไลฟ์สไตล์ค่ะของลูกค้าทุกท่านนะคะที่เข้ามาร่วมงาน ก่อนอื่นเคยอยากจะขอเชิญชวนเข้ามาร่วมงานในบูธของธนาคารกรุงเทพวันนี้เรามีทั้งในเรื่องของ บัตร Smart Rabbit Line Pay ที่เป็นออกใหม่ของเราในวันนี้นะคะ เสียค่าธรรมเนียมเพียงแค่ 200 บาทค่ะ ซึ่งจากปกติเนี่ยประมาณก็จะชำระมากกว่านี้ แต่อันนี้เป็นโปรโมชั่นสำหรับในงานนี้สำหรับลูกค้าทุกท่านนะคะ แล้วก็เราก็เตรียมพร้อมสำหรับบุคลากรค่ะ ที่จะมาให้ความรู้แล้วก็ให้คำปรึกษาในการลงทุนค่ะของแต่ละท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการด้านของการเพิ่มความมั่งคั่งให้กับชีวิตค่ะ หรือว่าการวางแผนการเงิน รวมถึงการวางแผนทางด้านภาษีค่ะ ในช่วงปลายปีแบบนี้นะคะ ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ มาร่วมงาน Money Expo งานวันนี้คึกคืนมากค่ะ แล้วก็เราห่างหายกันไปไม่ค่อยได้เจอกันนานนะคะ บูธของธนาคารกรุงเทพก็ยินดีต้อนรับ แล้วก็ยินดีให้บริการทุกท่านนะคะ